ออกมาในแบรนด์ของอะไรยังไงคะลูกไม่ลูก
วันนี้มา Total Look ของ Loro Piana ครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างลุคของเราโทโทลุค
เป็นตัวลูกเป็นยังไง
ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ผมร่วมงานมาหลายครั้งแล้ว แล้วก็เคยไปทริปที่ฮ่องกงด้วยครับ
อ่า อ่าพอเราเห็นลุคเราตัวเองเป็นยังไงบ้างพอเห็นลุคตัวเองแบบ
วันนี้วันนี้
หล่อ
จริงๆเราก็อินกับสไตล์นี้อยู่ ชอบชอบครับชอบ
ผมผมดูเป็นแบบสไตล์ที่คนไม่ค่อยแบบคุ้นตา
ที่ไหนได้จริงๆไม่ได้ตัดผม ก็เลยต้องทำให้มันแบบ ครับ พูดเล่นพูดเล่นอยากอยากเปลี่ยนบ้าง ผมจะไม่ใช่สไตล์ที่แบบทำผมทรงเดิมไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเรื่องการแต่งตัวเราให้ความสำคัญมากน้อยขนาดไหนครับพี่ต่อเอง
เอ่อ ยอมรับว่าให้ความสำคัญมาก แต่ว่าไม่ได้มากจนแบบ ไม่ได้มากจนเกินนะครับ คือคือผมรู้สึกว่าทุกคนควรแต่งตัวให้ดีเลือก item ที่ดีอยู่ในตู้เสื้อผ้า แล้วก็แบบแต่งตัวให้มันถูกกาลเทศะแหละ
อืมอืมผู้ชายผู้ชายเขา มารักสุขภาพมาดูแลตัวเองบ่อยมากขึ้นตัวพี่ต่อมองยังไงบ้าง
จริงๆผมว่ามันไม่ต้องเป็นผู้ชายหรอกครับ
อ่า
ผมว่าเพศไหนก็ควรจะรักสุขภาพ เพราะว่า โลกเราตอนเนี้ย เราเจอแต่สิ่งที่เราไม่เคยเจอทั้งนั้นเลย
อืม
ตั้งแต่ช่วงโควิดที่ผ่านมาเนาะผมว่าเราก็มีโอกาสเจออะไรที่มันแบบ
ฝุ่นเกินอีก
ว้าวตลอดเวลา
เออ
อ่า
ยิ่งช่วงนี้ฝุ่นอย่างเงี้ย ก็ดูแลตัวเองกันนะครับ ผมก็พยายามดูแลตัวเองอยู่
กระทบกับกับต่อเยอะไหมลูก
สุดๆ จริงๆ ใครที่เป็นภูมิแพ้มาตั้งแต่เด็กแล้วแพ้ฝุ่นอย่างผมเราคือพวกเดียวกันครับ ไม่ไม่ happy เลยแบบบางครั้งแบบเดินเดินอยู่อย่างเงี้ย ออกไปนิดเดียวเองเข้าอาคารปั๊บมันจะมีแบบ ผื่นขึ้นอ่ะ
โอ้มันมันมันเร็วขนาดนั้นเลยใช่ไหม
มัน ใช่เป็นคนที่แบบ sensitive ด้วย แล้วก็กลับบ้านเนี้ยครับ ถ้าไม่ล้างจมูกวันไหนก็อาจจะ นอนลำบาก ก็ต้องมีการแบบใช้น้ำเกลือล้างจมูกช่วย
มันก็เอฟเฟกต์มาถึงการทำงานเหมือนกันเนาะถ้าเกิดว่าร่างกายเราไม่พร้อมเสียงเสริมอาจจะเปลี่ยนอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
โอ้ อันนั้นอยู่แล้วครับพี่ เสียงคือโดนแน่นอน แล้วก็ ผมว่าที่สำคัญกว่าคือ อย่าคิดว่ามันเป็นแค่นักแสดงครับ ผมว่าทุกอาชีพเลยอะเอาจริง เพราะว่า คุณไม่มีทางหรอกที่คุณจะไม่ออกจากประตูบ้านแล้วไปเจอฝุ่นบ้าง ก็ ร่วมด้วยช่วยกัน ผมไม่รู้ว่าผมต้องฝากใครแล้ว ผมฝากพี่ๆ
เออ
สื่อไปหลายรอบ แต่ก็ยังคงฝากอย่างต่อเนื่องว่าฝากเรื่องฝุ่นหน่อยครับ ช่วยหน่อยครับ
อ่าอ่ะ อ่ะล่าสุดอย่างที่บอกว่าโปรเจกต์ใหม่มันต้องฟิตร่างทอง
ครับ
ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วมันทองเต็มที่หรือยังคะลูก
ก็ถ้าเรียกเป็นประกายก็น่าจะอารามอยู่ครับ
เอ้
ไม่ใช่
ยทำไมเราขายของเก่งอย่างนี้
พูดเล่นพูดเล่นครับ
เออ
ก็ทำเต็มที่แหละหมายถึงว่า ใครที่ดูงานผมมาก็เชื่อใจวิวินัยผมได้ ผมใส่ใจในอะไรพวกนี้เสมอ
แล้วโปรเจกต์นี้มันมันเริ่มมันเริ่มหรือยังหรือว่ามันอยู่ในแค่ช่วงของเราที่ต้องฟิตร่างกายไปก่อน
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดคือ ช่วงมีนาถึงเมษาผมจะเริ่มนะ
ก็ก็ใกล้แล้วมีนาแล้วนะต่อ
เอ้ยนี่มีนาแล้วปะ อ๋อ ครับ
ก็แสดงว่าใกล้เริ่มแล้ว
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ
มันเป็นโปรเจกต์ที่น่าตื่นเต้นสำหรับทุกคน
ใช่
เรากับตัวเราเองด้วยอย่างนี้
โอ้สุดๆครับ
เหมือนเหมือนเหมือนอยากจะพูดอะไรหรือเปล่าหรือว่าบอกไม่ไได้
ใช่ พูดอะไรไม่ได้เลยแต่ว่า ฝากให้กำลังใจแล้วก็ฝากรอติดตามจริงๆครับแบบว่าเต็มที่มากๆแล้วเต็มที่กับสิ่งนี้มานานมากแล้วด้วยมันเพิ่งถึงเวลาได้ทำ
แล้วแล้วเขาจะได้เห็นกันเมื่อไหร่คะต่อแฟนๆ แฟนๆจะได้เห็นกันเมื่อไหร่เอ่ย
เอางี้ ผมสัญญาเลยว่าถ้ามัน launch เมื่อไหร่ เริ่มถ่ายจริงๆเมื่อไหร่แล้วถ้าเราเริ่มพูดได้บ้างเมื่อไหร่ มัน sensitive นิดนึงผมพูดไม่ได้จริงๆครับ
อ่า อ่า
ใช่
ก็ให้รอกันไปก่อนเนาะ
ไม่นานเกินรอถ้าเธอรอไหว
เอ้ย
ครับ
มาล่าสุดแบบ ไปรับรางวัลมาค่ะเป็นยังไงบ้างพี่ต่อ
รางวัลรางวัล
สนุกมากวันนั้นนี่แบบว่าได้เจอพี่ๆสื่อ
อ่า
เยอะแยะเลยไม่มีพี่แบบพี่ๆสื่อแบบทำให้ผมสนุกมากไม่เหงาเลยงานนั้น
อ่า
ก็ขอบคุณด้วยครับขอบคุณรางวัลกินรีทองอีกครั้งเพราะว่าน่าจะเป็นเปิดรางวัลแรกของโปรเจกต์หนึ่งในร้อยเลยครับ
ของปีนี้เลยไหมเออแล้วน่าเขาเขาก็บอกว่าปีนี้ก็น่าจะกวาดหลายรางวัลหรือเปล่าเพราะว่าผลงานการแสดงของต่อปีที่แล้วก็คือหลากหลายมาก
เพราะว่า partner ผมเก่งไง
เอ้ย
ใช่ไหมล่ะผู้จัดผมว่าเก่งอีกผู้กำกับผมว่าเก่งอีกอะไรเงี้ย
เออ
รอเชียร์ครับ
จาก ส่งดอกไม้มาให้มายินดี
ใช่
อ่า
ก็ต้องขอบคุณครับขอบคุณพี่แอนมากๆครับ
เออ
ขอบคุณช่องสามด้วย
จริงๆต่อแอบคาดหวังไหมว่าเฮ้ยมันมีรางวัลไหนที่เราจะได้รุ้นอีกได้อะไรอีกอะไรแบบนี้ครับ
อันนี้พูดตรงๆนะแบบไม่สร้างภาพ
อ่า อ่า
ผมไม่เคยคาดหวังรางวัลเลยแต่ถ้าได้ผมเอาหมด คือไม่ไม่กล้าคิดว่าอยากได้ แต่ถ้าได้ขอบคุณครับ
อ่า
ขอบคุณครับอย่างเงี้ย
อ่า ชีวิตตอนนี้เป็นยังไงบ้างต่อมัน balance ได้ดีเลยไหมครับงานเอ่ยชีวิตส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย
ก็พยายาม balance
อืมก็คือ happy สนุกกับการทำงาน
เอ่อถามว่า happy ไหมคงคงพูดไม่ได้เต็มปากว่า happy ขนาดนั้นแต่ผมก็รู้สึกว่าผมลองแล้วผมก็ปรับตัวไปเรื่อยๆครับ
อ่า
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังมี มีงานมีแฟนๆที่เราได้เจอเป็นส่วนประกอบหลักที่ทำให้ อ่ะสภาพจิตใจเราก็ค่อนข้างคงที่
อ่า งานยังแน่นทั้งปีไหมครับต่อหรือมีช่วงได้พักผ่อนกับตัวเองบ้างอะไรแบบนี้
จริงๆก็เท่าเดิมนะครับแต่ผมแค่รู้สึกว่าถ้าเอาภาพรวมผมว่า ปีนี้เป็นปีที่ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่มั้งครับ
อ๋อ
ในในในสิ่งที่เราเห็น
อ่าอ่า อ่า
แต่ปกติต้นปีก็ต้องคึกคักแล้วนะ
<laughs> เดี๋ยวรอสงกรานต์ไง
อ่ะผมรอดูกับพวกพี่
โอเค
ครับ
เอออย่างปีแล้วพี่ต่อผมมีแบบแบรนด์เขาสำรวจว่าพี่ต่อก็ติดหนึ่งในห้าคนที่แบบเป็นพระเอกเป็นนักแสดงที่แบบ
พระเอกติดเกม
ไม่ติด
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เกม
พรีเซนเตอร์
อะไรนะ
เป็นพรีเซนเตอร์ที่แบบ
เยอะ
เยอะ
เขาวัดได้ไงอ่ะผมไม่เคยรู้เลย
เขาก็นับชิ้น ไปไล่นับชิ้นอ่ะ
แล้วเขาไปนับจากไหน
เขาคงไปไล่ตาม
เอ อ
อันดับสามอันดับสาม
อ๋อ
สามพี่ต่อเป็นอันดับสามรู้สึกยังไงบ้าง
อันดับสามอ่ะของ ของในบรรดานักแสดง
โอ้ยช่วยให้ผมเป็นที่หนึ่งบ้างได้ไหม
เออเอาละเอาละเอาละ
อันนี้คืออ้อนอันนี้คืออ้อน
อะไรนะครับ
อันนี้คืออ้อนสปอนเซอร์เลยนะอ้อนอ้อนพรีเซนเตอร์อย่างนี้เหรอ
ช่วย support ผู้ชายคนนี้ได้ไหมคะ
ไม่อ้อนครับแต่ว่าใครอยากได้คนที่ทำงานเกินราคาก็
เออ
เอ้ ยเรา
ยืนอยู่ตรงหน้าคุณแล้ว
เอ้ย
เออเออ
มีส่วนไหนที่ยังเหลืออีกไหมคะหรือเยอะเลย
จริงๆแล้วส่วนอาจจะเหลือน้อยแต่ถ้าคุณคุณมีใจผมก็พร้อมจะขยับให้นะฮะเดี๋ยวขยับส่วนให้ว่าอันไหนมันว่าง
เติมเติม เติมเต็มแล้วทุกที่
ครับพี่
ทำไมเดี๋ยวนี้ปากคอดูแบบว่า นิ้วนะ นิ้วเออ
ไม่ผมพยายามชิลขึ้นแหละ
อ่า
เออ
พยายามชิลขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากคิดมากแล้ว
อ่า
หลายๆอย่างผมควบคุมไม่ได้จริงๆ
อ่า
อืม
ควบคุมไม่ได้ก็จะไม่พยายามควบคุมแล้วอะไรควบคุมไม่ได้ก็คือไม่ได้ครับ
เหมือนปล่อยจอยมากขึ้นใช่ไหมคะการใช้ชีวิตใดๆการแบบเจอคนเจอเพื่อนเจอพี่เจอน้องอย่างเงี้ย
ใช่ เริ่มเรียนรู้ถึงสิ่งที่ว่าอะไรมันจะเจอมันก็จะเจออะ
จุดจุดอะไรที่ทำให้ต่อรู้สึกว่าเอ้ยเราควรจะต้องเริ่มปล่อยวางมาแล้วมันมีสัญญาณอะไรยังไงไหมคะ
เออ
ผมว่าอายุก็
โอ้ยต่ออย่าพูดอย่างนั้น
ไม่ได้หมายความว่าผมแก่นะ
เออ
ผมไม่ได้รู้สึกสักนิดว่าผมมีอายุแต่ผมแค่รู้สึกว่าณวันนี้ผมไม่ได้อยากเสียเวลากับอะไรที่ผมไม่อยากให้เวลากับมัน
มันสะเทือน อ่า
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าพยายามจัดการให้เร็วเช่นแบบสมมติเราจะดีลงาน
อ่า
โดยที่ไร้อารมณ์เราก็ต้องพยายามตัดตัด emotional ออก
อืม
แบบไม่ให้มันมีอะไรมาทำให้เรารู้สึกอะไรเงี้ย
ไอเดียความคิดแบบนี้มันมันเริ่มมานานหรือยังคะที่เออเราเริ่มปล่อยจอยว่าต้นปีนี้เริ่มมาเลย
เริ่มมานานแล้วแต่ว่าทำไม่ได้
แต่ตอนนี้เริ่มทำได้แล้ว
รู้สึกว่าตัวเองใจแข็งไม่พอ
ตอนนี้แต่ตอนนี้เริ่มทำได้แล้ว
เริ่มทำได้ครับ
แล้วมันเห็นผลไหมว่าอย่างนี้น่าจะควรทำมาตั้งนานแล้วอะไรอย่างนี้
ก็ไม่ครับมันก็มีข้อดีข้อเสียอีกแล้วมันก็
ช็อต feel อ่ะ
มันไม่มีแบบไหนดีหรอก
อ่า
แบบที่ดีคือแบบที่เราอะสบายใจ
อ่า
อืม
สุดท้ายต่อให้เราสบายใจมันก็จะมีข้อเสียอยู่ดี
อ่า
แต่พี่ต่อออกงานวันเว้นวันเลยนะ
ไม่จริงเอาอะไรมาพูดพรุ่งนี้ก็ออกนะมาได้
เห็นไหมเห็นไหม
พูดเลยพูดเลย
เออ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 อยากรับได้อีกใช่ไหมคะอีวงอีเวนต์ต่าง
ดีแล้ว คือผมก็อยากเจอคนของผมเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเขาเป็นกำลังใจที่ดีแล้วแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเป็นพื้นที่ safe zone ของต่ออะไรอย่างนี้ไหมครับ
มันก็เป็นพื้นที่ที่เราเติมกำลังใจให้กันทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆแบบว่ายิ่งยิ่งสนิทกันเราก็จะพยายามหาพื้นที่ตรงกลางที่เราแบบอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขโดยที่เราไม่ล้ำเส้นกันคือสุดท้ายผมว่าสิ่งนี้สำคัญมากสำหรับศิลปินและแฟนคลับ
ๆอืมถ้าตอนนี้ความสุขของพี่ต่อคืออะไร
เล่นเกมเล่นเกมนอนหลับพักผ่อนเต็มที่
อ่า
ออกกำลังกายทำร่างทอง whatever ที่พี่พูดอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีอะไรแบบนี้ผมผมเริ่มหัดเปิดรับ
อ่า
community ใหม่ๆ
อืม
ในใน part ออนไลน์
อ่า
เพื่อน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 นอกนอกนอกอาชีพเนี้ย
อ่าค่ะ
อืมอืม
เออไปเจอแบบรุ่นพี่ข้างนอก
เปิดโลกมากขึ้น
ใช
เปิด่สังคมมากขึ้นดีกว่าใช่ไหมอ่า
ใช่ครับ
เอ
โอเคขอบคุณนะคะ